ครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเรามาอัปเดตที่ดินนะครับ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับ มีเนื้อที่ 30 ไร่นะครับ ติดถนนลาดยางตรงนี้เลยนะครับผมเป็นที่ดินโฉนดวิวภูเขานะครับ ที่เราเคยแจ้งนะครับ พอดีอัปเดตนะครับ อยากขายด่วนๆนะครับ ส่งต่อกับที่ดินตรงนี้นะครับ มีเนื้อที่ 30 ไร่นะครับ หน้าแปลงกว้างอยู่ประมาณ 145 เมตรนะครับ นี่ครับที่ดินแปลงที่จะขายอยู่แปลงตรงด้านนี้เลยนะครับ ผมนี่ครับ วิวภูเขาสวยๆเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านมีชุมชนนะครับ ไฟฟ้ามีนะครับน้ำประปาต่อมาถึงได้นะครับ นี่ครับ ไฟฟ้ามีไฟฟ้า3 เฟสมีนะครับ ผมนี่ครับ ที่ดินของเราตรงนี้นะครับ วิ่งออกไปถนนเส้นรบราชบุรีนะครับ4029นะครับ ประมาณสัก300 เมตรนะครับ ออกไปจอมบึงได้นะครับ ออกไปจอมบึงประมาณ15 กิโลนะครับ ผม นี่ครับ มีต้นไม้นะครับ ในแปลงที่ดินก็จะมีต้นก้ามปูนะครับสะเดานะครับพุทราป่านะครับ หลายชนิดเลยนะครับ กับที่ดินตรงนี้ท่านใด อยากมีที่ดินวิวภูเขานะครับ บรรยากาศโล่งโปร่งเงียบสงบนะครับ เพาะปลูกได้นะครับ ผมในที่ดินก็จะขุดเจาะบาดาลออกนะครับ หรือเราจะซื้อเพิ่มเป็น 50 ไร่นะครับ ขึ้นไปยันเนินเขาท้ายเขาเลยนะครับ ก็ขายนะครับ ผมมีขยายต่อเพิ่มได้อีกนะครับนี่ครับ แนวขอบเขตของเรานะครับ เดี๋ยวเราชี้แนวขอบเขตให้ดูนะครับ กับถนนหน้าแปลงของตรงนี้นะครับ ติดถนนหน้าแปลงกว้างอยู่ 45 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราชี้แนวขอบเขตนะครับ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะครับ แนวขอบเขตนะครับเนี่ยครับ อยู่ประมาณนั้นเลยนะครับ ผม เดี๋ยวเราเดินไปดูให้ชัดเจนนะครับ กับที่ดินตรงนี้ บรรยากาศวิวภูเขานะครับ เป็นภูเขาที่ชื่อว่าภูเขาปากกว้างนะครับ เป็นภูเขาที่ลูกใหญ่มากครับ กับที่ดินตรงนี้ ขายราคาไม่แพงนะครับ เนื้อที่ 30 ไร่นะครับ หรือซื้อเพิ่ม 50 ไร่ได้นะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละ 260,000 บาทเท่านั้นนะครับ ที่ดินโฉนดครุฑแดงแบบนี้นะครับ ติดถนนลาดยาง เป็นเส้นทางที่จะระหว่างเส้น 4036 นะครับ ออกมาตัดผ่านเส้น 4029 นะครับ สายราชบุรีไปออกไปจอมบึงได้นะครับผมนี่ครับ หลักเขตของเรานะครับ อยู่ตรงด้านนี้เลยนะครับ มีหลักหมุดไว้ชัดเจนนะครับนี่ครับ หลักหมุดด้านนี้นะครับ ก็จะยิงตรงไปยันท้ายภูเขาเลยนะครับ นี่ครับเป็นชุมชนนะครับบรรยากาศโล่งโปร่งดีนะครับ แนวขอบเขตลงหมุดไว้ชัดเจนนะครับ นี่ครับ ลงหมุดไว้ชัดเจนนะครับผมมีหมุดเสาเข็มและก็เสาปูนขนาดใหญ่นะครับ เป็นพื้นที่โล่งโปร่งสวยมากครับ นี่ครับ30 ไร่ได้ซื้อ20 ไร่ได้นะครับผม ไร่ละ 260,000 บาทเท่านั้นนะครับโฉนดครุฑแดง ท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับที่088นะครับ452ครับ1768นะครับ ในที่ดินมี สามารถขุดเจาะน้ำบาดาลได้นะครับผม นี่ครับไฟฟ้ามีนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมโดยรอบๆของแปลงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราขึ้นรูปโฉนดแปลงให้ดูด้วยนะครับยิงตรงไปด้านท้ายนะครับ ลึกเข้าไปด้านหลังก็อยู่ประมาณสัก500 เมตรได้นะครับถ้าเกิดจะซื้อทั้งหมด50 ไร่นะครับหรือซื้อ30 ไร่ก็อยู่ประมาณสัก370 เมตรได้นะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปมุมด้านข้างที่เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ครับตอนนี้เราตัดภาพมามุมด้านข้างเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับผม นะครับก็จะเห็นจากถนนลาดยางที่มีรถจอดตรงด้านนั้นนะครับ ยิง เป็นติดถนนสาธารณะด้านข้างด้วยนะครับ ในแปลงที่ดินก็จะมีต้นไม้นะครับอย่างต้นนี้ก็จะเป็นต้นก้ามปูต้นใหญ่ร่มรื่นดีนะครับผมนี่ครับ ท่านใดที่จะทำเป็นซื้อเป็นที่พักแคมป์สวนป่านะครับก็บรรยากาศดีนะครับแปลงนี้ วิวภูเขาสวยๆลูกใหญ่นะครับ ถนนด้านข้างตรงนี้นะครับ อยู่ฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับผม เนี่ยลึกเข้าไปสุดด้านท้ายถ้าเกิดจะเอา50 ไร่ก็อยู่ประมาณสัก500 ฝ่าเมตรเลยนะครับด้านท้ายของเรานะครับ ถ้าเกิดซื้อ30 ไร่ก็ได้ด้านหน้านะครับถ้าเกิดซื้อ20 ไร่30 ไร่ด้านท้ายก็ได้นะครับ ท่านใดสนใจที่มีไอเดียที่จะทำซื้อเก็บไว้ทำสวนป่าจุดพักแคมป์จุด ทำสนาม ไว้ขับรถ ลุยอะไรประมาณนี้ก็ สวยมากครับกับที่ดินตรงนี้ แนวขอบเขตนะครับชัดเจนนะครับลงหมุดชัดเจนนะครับถ้าเกิดจะ เดินดูทั่วแปลงก็คงจะไม่ได้รอบนะครับก็อาจจะพาดูคร่าวๆนะครับผมบรรยากาศก็ สวยนะครับในแปลงที่ดินของเราตรงนี้นะครับระบบดินจะเป็นดินภูเขานะครับ เป็นดินภูเขาที่ออกสีแดงๆนะครับผม แนวธงตรงนี้คือเป็น พอดีให้คุณลุงแกเลี้ยงวัวนะครับก็ได้จะให้และเล็มหญ้าจะได้ ดูสะอาดนะครับ ดูสะอาด เลี่ยมดีนะครับผมในแปลงนี้ก็จะมีต้นไม้ป่าหลายชนิดนะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ เป็นต้นมะเดื่อนะครับ เป็นต้นมะเดื่อป่านะครับ ผมนี่ครับมีติดลูกแล้วด้วยนะครับ ต้นมะเดื่อนะครับ ใครเคยเห็นบ้างเอ่ยนะครับ นี่ครับ ต้นมะเดื่อนะครับ ผมมีลูกติดเต็มเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ 260,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจที่ดินโฉนดแบบนี้รีบเลยนะครับ ราคาถูกนะครับ ซื้อขายเก็บไว้เก็งกำไร เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มตลอดนะครับ กับที่ดินโฉนดแบบนี้นะครับ ตั้งอยู่ตำบลธรรมเสนนะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับผม ครับท่านใดสนใจก็ นัดเข้ามาชมได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราบอกทิศทางครับ ด้านนี้ ภูเขาทิศใต้นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นทิศตะวันตกนะครับ ติดถนนด้านข้างนะครับ ส่วนด้านที่เราชี้นี้ครับจะไปเป็นทิศตะวันออกนะครับ หน้าถนนลาดยางก็จะเป็นทิศ เหนือนะครับผมนี่ครับ ต้นไม้ป่าก็จะมีหลายชนิดนะครับ ผมมีทั้ง สะเดานะครับสะเดา พุทราป่านะครับ แล้วก็ ต้นไม้อีกหลายชนิดนะครับ ท่านใดสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับผมโทรสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับผม